หากเราตั้งใจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่หลายคนก็ไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เรากำลังทำในชีวิตประจำวันนั้น กำลังขัดขวางความสุขของตัวเองอยู่หรือเปล่า บางครั้งความสุขมันก็ดูแปลก ยิ่งเราตามหามันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งออกห่างเรามากขึ้นเท่านั้น และบางครั้งครับ ก็เป็นนิสัยบางอย่างในตัวเรานี่แหละ ที่ทำให้ความสุขไม่อยู่กับเราอย่างที่หวัง The Dominant Mindset ใน EP นี้ครับ ได้นำบทความเกี่ยวกับ 9 สิ่งที่คุณควรเลิกทำ ก่อนมันจะพรากเวลาชีวิตไปแบบไม่รู้ตัว แล้วชีวิตคุณจะเบาขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพียงปรับนิสัยจากภายในจิตใจของตัวเราเอง หากคุณผู้ฟังอยากเป็นหนึ่งในคนที่มีความสุขมากขึ้น ลองรับฟังดูครับ ว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่ควรเลิกทำ ข้อที่ 1 เลิกคาดหวังว่าต้องทำให้ทุกคนพอใจ ทุกความสำเร็จ ทุกความสุขของเราครับ จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่คุณเชื่อไหมครับ ทุกครั้งที่เราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เท่ากับว่าคุณกำลังสูญเสียพลังงาน ไปโดยไม่รู้ตัว แม้แต่คนที่ดูดีที่สุด ใจดีที่สุด หรือประสบความสำเร็จที่สุด ก็ยังมีคนไม่ชอบอยู่ดี ดังนั้นหากเราอยากใช้ชีวิตให้มีความสุข จงโฟกัสกับการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจครับ เพียงใช้ชีวิตในแบบที่คุณภูมิใจกับตัวเอง นั่นก็ดีมากแล้ว ข้อที่ 2 เลิกเลื่อนเป้าหมาย ด้วยคำว่าไม่พร้อม ทุกความสำเร็จหรือการมีชีวิตที่ดีนั้น มันเริ่มจากก้าวแรกของเราเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูยากเสมอในช่วงแรก แล้วมันจะไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบในตอนเริ่มต้นเลย หากคุณได้ทำสิ่งนั้นอย่างใส่ใจสม่ำเสมอ แล้วค่อยพัฒนาไประหว่างทาง จากเรื่องที่ดูยากไม่น่าจะทำได้ มันจะดูง่ายขึ้นเรื่อยๆทีละนิด จนวันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วขอบคุณตัวเอง ที่ไม่รอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม ข้อที่ 3 เลิกโทษโชคชะตา คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนถึงโทษคนอื่น โทษสังคม โทษเศรษฐกิจที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจซ้ำๆในแต่ละวัน โชคชะตาจะคอยช่วยเหลือคนที่ลงมือทำ ไม่ใช่คนที่รอความสำเร็จเดินเข้ามาหา เราไม่จำเป็นต้องรอให้จักรวาลจัดสรรทุกอย่างมาให้ แค่ลงมือในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นั่นแหละครับ คุณคือความโชคดีของตัวเอง ข้อที่ 4 เลิกหนีปัญหา ปัญหาไม่ได้หายไปไหนครับ มันแค่ซ่อนอยู่จนวันหนึ่งกลับมาหนักกว่าเดิม การเผชิญหน้าอาจเจ็บปวดชั่วคราว แต่การหนีอาจทำให้คุณติดอยู่กับความผิดหวังตลอดไป และการเผชิญหน้าคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณก้าวออกจากความกลัว และเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจ คุณจะรู้ว่าตัวคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด และปัญหาที่เคยน่ากลัวก็จะเริ่มเล็กลงครับ ข้อที่ 5 เลิกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่โต หากวันนี้ คุณอยู่ในที่ที่คนรอบข้างไม่กระตุ้นให้คุณดีขึ้น ไม่นานคุณจะกลายเป็นเหมือนพวกเขา คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นหูคำคำหนึ่งมาบ้าง ว่าถ้าหากเราคบเพื่อน หรือผู้คนแบบไหน นิสัยหรือการกระทำจะปรับเข้าหากันในที่สุด ดังนั้นจงอย่ากลัวการออกจากที่เดิม ถ้ามันไม่ได้พาคุณไปข้างหน้า แล้วเลือกรักษาคนที่พาชีวิตคุณเติบโต อยู่กับคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ ชวนคุณพัฒนาตัวเอง และกระตุ้นให้คุณกล้าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะสภาพแวดล้อมไม่ได้แค่สะท้อนชีวิตคุณวันนี้ แต่มันกำหนดว่าคุณจะเป็นใครในวันหน้า ข้อที่ 6 เลิกปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิต ความกลัวไม่ได้หายไปไหนเลยครับ มันแค่ลดอำนาจลงก็ต่อเมื่อ คุณกล้าเดินหน้าเข้าหามัน ทุกก้าวที่คุณกล้าในสิ่งที่ถูกต้อง คือทุกก้าวที่ความกลัวจะเล็กลงไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่คุณเดินหน้าท่ามกลางความกลัว เท่ากับว่าคุณกำลังสร้าง ความแข็งแกร่งให้ตัวเอง แล้วอย่าปล่อยให้ความกลัว มันกำหนดทางเดินของคุณอีกต่อไป ข้อที่ 7 เลิกใช้คำพูดลบๆกับตัวเอง สิ่งที่คุณพูดซ้ำๆอยู่ในหัว คือสิ่งที่คุณจะกลายเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ คุณก็จะไม่ลองเพราะคิดว่าทำไม่ได้แน่ แต่หากคุณเชื่อมั่นกับตัวเองแล้ว การเปลี่ยนคำพูดในหัว จากฉันคงทำไม่ได้ เป็นฉันจะลองดูกับมันสักตั้งอย่างแน่วแน่ เพราะเสียงในหัวคุณคือเครื่องมือ ไม่ใช่ศัตรูที่คอยมาขัดขวางเรา ข้อที่ 8 เลิกอยู่ในวงจรของการเปรียบเทียบ เส้นทางแต่ละคนมีจังหวะของมัน อย่าให้สายตาที่มองคนอื่นทำให้คุณมองไม่เห็นทางของตัวเอง เป้าหมายของคุณคือ การเอาชนะใจตัวเองให้ดีขึ้นไปในทุกวัน ทุกครั้งที่คุณมุ่งโฟกัสกับตัวเอง คุณจะก้าวออกจากวงจรของการเปรียบเทียบ และสร้างชีวิตที่เป็นของคุณเอง อาจจะช้าหน่อยแต่มั่นคง และเหนือกว่าที่เราเคยเป็นมา ข้อที่ 9 เลิกใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน การตัดสินใจด้วยสติคือสิ่งที่ดี ไม่ใช่ตอนที่คุณกำลังให้ความโกรธครอบงำจิตใจ เพราะแท้จริงแล้ว ความนิ่งจะชนะหลายอย่าง ที่ความเก่งก็ทำไม่ได้ อย่าให้ความรู้สึกชั่ววูบทำลายสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต จงฝึกควบคุมตัวเองอยู่ตลอด เรียนรู้ที่จะตอบสนองด้วยสติ แล้วคุณจะพบว่าการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องในทุกวัน จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนมากกว่าที่คิดครับ และทั้งหมดนี้คือ 9 สิ่งที่คุณควรเลิกทำก่อนจะเสียเวลาชีวิตไปแบบไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้วชีวิตต้องการให้คุณ เลิกทำในสิ่งที่ไม่พาคุณไปไหน คุณจะพบว่าชีวิต เริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Dominant Mindset หากคุณชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ